อ่านหนังสือพระไตรปิฎกใน 45 เล่ม เล่มที่ 2 พระวินัยปิฎกมหาวิภังค์ 2 ลำดับที่ 219 คลิป EP 219 พระวินัยปิฎกมหาวิภังค์ สิกขาบทที่ 7 เรื่องพระสัพพคี 633 สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณ พระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑกะเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี ครั้งนั้น พวกภิกษุ สัพพคีแสดงธรรมแก่ ผู้คน กันล่ม พวกภิกษุฉัพพคีแสดงธรรมแก่ คนผู้กัน ล่ม บรรดาภิกษุผู้มักน้อยตำหนิประณามโพธนาว่า ไฉน พวกภิกษุฉัพพคีจึงแสดงธรรม แก่ คนผู้กันล่มเล่า ครั้ง ภิกษุทั้งหลายพากันตำหนิพวกภิกษุฉัพพคีโดยประการต่างๆ แล้วจึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลให้พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบ ทรงประชุมสงฆ์บัญญัติสิกขาบท ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้ารับสั่งให้ประชุมสงฆ์เพราะเรื่องนี้เป็นต้นเหตุ ทรงสอบถามพวกภิกษุฉัพพคีว่า ภิกษุทั้งหลายทราบว่าพวกเธอแสดงธรรมแก่ คนผู้กันล่มจริงหรือ พวกภิกษุฉัพพคีทูลรับว่าจริงพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคพระพุทธเจ้าทรงตำหนิว่า ภิกษุทั้งหลายไฉนพวกเธอจึงแสดงธรรมแก่คนผู้กันล่ม เล่า กันร่มเล่า โมฆะบุรุษทั้งหลายการกระทำอย่างนี้มิได้ทำคนที่ยังไม่เลื่อมใสให้เลื่อมใส หรือทำคนที่เลื่อมใสอยู่แล้วให้เลื่อมใสยิ่งยิ่งขึ้นไปได้เลย แล้วจึงรับสั่งให้ภิกษุทั้งหลายยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงดังนี้ พระบัญญัติ 7. พึงทำความสำเนียกว่า เราจักไม่แสดงธรรมแก่คนกันร่ม เรื่องพระฉัพพคีจบ เรื่องภิกษุหลายรูป 634 สมัยนั้น ภิกษุทั้งหลายยำเกรงที่จะแสดงธรรมแก่คนไข้ผู้กันร่ม พวกชาวบ้านจึงพากันตำหนิประณามโพธนาว่า ไฉนพระสมณะเชื้อศากยบุตรจึงไม่แสดงธรรมแก่คนไข้ผู้กันร่มเล่า พวกภิกษุได้ยินชาวบ้านตำหนิประณามโพธนา ครั้นแล้วภิกษุเหล่านั้นจึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลให้พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบ ทรงอนุญาตให้แสดงธรรมแก่คนไข้ ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงธรรมมีคาถา เพราะเรื่องนี้เป็นต้นเหตุ รับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตให้แสดงธรรมแก่คนไข้ผู้กันร่มได้ แล้วจึงรับสั่งให้ภิกษุทั้งหลายยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงดังนี้ พระอนุบัญญัติ พึงทำความสำเนียกว่า เราจักไม่แสดงธรรมแก่คนที่ไม่เป็นไข้ผู้กันร่ม เรื่องภิกษุหลายรูปจบ สิกขาบทวิภังค์ที่ชื่อว่าร่มได้แก่ร่มสามชนิดคือ 1. ร่มผ้าขาว 2. ร่มเสื่อลำแพน 3. ร่มใบไม้ที่เย็บเป็นวงผูกติดกับซี่ ที่ชื่อว่าธรรม ได้แก่ พุทธภาษิต สาวกภาษิต ฤาษีภาษิต เทวดาภาษิต ที่ประกอบด้วยอรรถ ที่ประกอบด้วยธรรม บทว่าแสดงคือภิกษุแสดงเป็นบท ต้องอาบัติทุกกฎทุกๆบท แสดงเป็นอักษร ต้องอาบัติทุกกฎ ทุกๆอักษร ภิกษุไม่พึงแสดงธรรมแก่คนไม่เป็นไข้ผู้กันร่ม ภิกษุใดไม่เอื้อเฟื้อ แสดงธรรมแก่คนไม่เป็นไข้ผู้กันร่ม ต้องอาบัติทุกกฎ อนาปัตติวาระ ภิกษุต่อไปนี้ไม่ต้องอาบัติคือ 1. ภิกษุไม่จงใจ 2. ภิกษุไม่มีสติ 3. ภิกษุผู้ไม่รู้ 4. ภิกษุผู้เป็นไข้ 5. ภิกษุผู้มีเหตุขัดข้อง 6. ภิกษุวิกลจริต 7. ภิกษุต้นบัญญัติ สิกขาบทที่ 7 จบ สิกขาบทที่ 8 เรื่องพระฉัพพคี 635 สมัยนั้น พระผู้มีพระภาคพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑกะเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี ครั้งนั้นพวกภิกษุฉัพพคีแสดงธรรมแก่คนถือไม้พลอง พระบัญญัติ 8. พึงทำความสำเนียกว่า เราจักไม่แสดงธรรมแก่คนที่ไม่เป็นไข้ ผู้ถือไม้พลอง เรื่องพระฉัพพคีจบ สิกขาบทวิภังค์ที่ชื่อว่าไม้พลอง คือได้แก่ ไม้พลองยาวขนาด4 ศอก ขนาดศอกคนสันฐานปานกลาง ยาวกว่านั้นไม่ใช่ไม้พลอง สั้นกว่านั้นก็ไม่ใช่ไม้พลอง ภิกษุไม่พึงแสดงธรรมแก่คนไม่เป็นไข้ผู้ถือไม้พลอง ภิกษุใดไม่เอื้อเฟื้อแสดงธรรมแก่คนที่ไม่เป็นไข้ผู้ถือไม้พลอง ต้องอาบัติทุกกฏ อนาปัตติวาระ ภิกษุต่อไปนี้ไม่ต้องอาบัติคือ 1. ภิกษุไม่จงใจ 2. ภิกษุไม่มีสติ 3. ภิกษุผู้ไม่รู้ 4. ภิกษุเป็นไข้ 5. ภิกษุผู้มีเหตุขัดข้อง 6. ภิกษุวิกลจริต 7. ภิกษุต้นบัญญัติ สิกขาบทที่ 8 จบ กัน 6. สุรุสุรุวรรค สิกขาบทที่ 9 สิกขาบทที่ 9 เรื่องพระฉัพพคี 636 สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑกะเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี ครั้งนั้นพวกภิกษุฉัพพคีแสดงธรรมแก่คนถือศาสตรา พระบัญญัติ 9. พึงทำความสำเนียกว่า เราจักไม่แสดงธรรมแก่คนที่ไม่เป็นไข้ ผู้ถือศาสตรา เรื่อง พระฉัพพคีจบ สิกขาบทวิภังค์ ที่ชื่อว่าสัตรา คือได้แก่ เครื่องประหาร มีคมข้างเดียว มีคมสองข้าง ภิกษุไม่พึงแสดงแก่คนไม่เป็นไข้ ผู้ถือศาสตรา ภิกษุใดไม่เอื้อเฟื้อ แสดงธรรมแก่คนไม่เป็นไข้ ผู้ถือศาสตรา ต้องอาบัติทุกกฏ อนาปัตติวาระ ภิกษุต่อไปนี้ไม่ต้องอาบัติคือ 1. ภิกษุไม่แน่ใจ 2. ภิกษุไม่มีสติ 3. ภิกษุผู้ไม่รู้ 4. ภิกษุผู้เป็นไข้ 5. ภิกษุผู้มีเหตุขัดข้อง 6. ภิกษุวิกลจริต 7. ภิกษุต้นบัญญัติ สิกขาบทที่ 9 จบ สิกขาบทที่ 10 เรื่องพระฉัพพัคคีย์ 637 สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคพระพุทธเจ้า ประทับอยู่ณ พระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑกะเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี ครั้งนั้น พวกภิกษุฉัพพัคคีย์แสดงธรรมแก่คนไม่เป็นไข้ ผู้ถืออาวุธ พระบัญญัติ 10 พึงทำความสำเนียกว่า เราจักไม่แสดงธรรม แก่คนที่ไม่เป็นไข้ ผู้ถืออาวุธ เรื่องพระฉัพพัคคีย์ สิกขาบทวิภังค์ ภิกษุไม่พึงแสดง ธรรมแก่คนที่ไม่เป็นไข้ ผู้ถืออาวุธ ภิกษุใดไม่เอื้อเฟื้อ แสดงธรรมแก่ คนที่ไม่เป็นไข้ ผู้ถืออาวุธ ต้องอาบัติทุกกฏ อนาปัตติวาระ ภิกษุต่อไปนี้ไม่ต้องอาบัติคือ 1. ภิกษุไม่จงใจ 2. ภิกษุไม่มีสติ 3. ภิกษุผู้ไม่รู้ 4. ภิกษุ ผู้เป็นไข้ 5. ภิกษุผู้มีเหตุขัดข้อง 6. ภิกษุ วิกลจริต 7. ภิกษุต้นบัญญัติ สิกขา บทที่ 10 จบ สุรุสุรุวรรค ที่ 6 จบ จบอ่านลำดับที่ 219 อ่านหนังสือพระไตรปิฎกใน 45 เล่ม เล่มที่ 2 พระวินัยปิฎกมหาวิภังค์ 2 ลำดับที่ 219 คลิป EP 219.